ตรงไอ้เนี่ยต่อยพวกช่องเจ็ดเนี่ย ต่อใจไอ้นั่นใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้
ไอ้ตัวน้อยเตะเอา
จะยกแท้งน้ำนะครับผมแท้งน้ำขนาด 6 เมตร บรรจุถัง 3,000 ลิตรนะครับผมความสูงของหลังคาก็จะอยู่ที่8เมตร50นะครับ วันนี้แท้งน้ำ ตัวนี้ยกขึ้นตั้งแล้วนะครับวันนี้ทีมงานก็จะเก็บรายละเอียดของงานทั้งหมดนะครับเก็บเดินท่อน้ำเข้าเดินท่อน้ำออกให้เรียบร้อยนะครับสายรูปลูกลอยทางน้ำนะครับ ตัว footing ฐานรากก็จะเชื่อมฐานขึ้นไป ฐานนะครับ ในตัวฐานล่างครับทีมงานกำลัง
ว่าเบิดแรงยกมัดเลยเดี๋ยยกจุดเลยเดี๋ยว
จะเก็บงานเชื่อมนะครับ
เพราะมัน
โครงสร้างเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับผม
สอง
โครงสร้างทั้งชุดนะครับ เป็นกัลวาไนซ์ทั้งหมดเป็นแป๊บน้ำเลยครับแป๊บน้ำ แข็งแรงทนทานนะครับผมงานเป็นเหล็กโครงสร้างทั้งนั้นครับ ทั้งหมดนะครับเก็บรายละเอียด นะครับ ตัวนี้ฐานรากนี่เรามีเจาะเสาเข็มลงไปนะครับ มี footing เสาเข็มเจาะเข้าไปนะครับ ประมาณเกือบ
ขึ้นเร็ว
1.80 เมตรถึง2 เมตรนะครับผมเพื่อ
มันพืชยัง
ต้านแรงลมนะครับต้านแรงลม เนื่องจากเป็นงานโครงสร้างค่อนข้างสูงนะครับ นั้น ฐานรากจะต้องแข็งแรงนะครับผมเราข้างบนนี้อาจจะสวยงามครับ
เห็น
แต่ว่าตัวที่สำคัญสำคัญหัวใจเลยก็คือฐานรากนะครับ ความแข็งแรงของข้างล่างนะครับ <coughs> ใช้เวลาหลายวันมากนะครับ
เห็นแล้วเขาล่างกระเป๋าเลย
ทำงาน นะครับ ตัวนี้แป๊บน้ำนะครับ เคลือบสีกับเป็นกัลวาไนซ์แป๊บน้ำเลยนะครับผม แล้วก็ของเราจะพิเศษตรงที่เรามีพ่นสีเคลือบกัลวาไนซ์อีกชั้นหนึ่งนะครับ ผมเราจะไม่ได้ทาสีนะครับ เราพ่นเคลือบเลยนะครับ เคลือบหนาก็อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นกัลวาไนซ์ก็ สามารถที่จะต้านสนิมได้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราเคลือบ ด้วยสีเคลือบกัลวาไนซ์อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อให้ เพิ่มความคงทนของงานเข้าไปอีกเป็นเท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้ของดีแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานแน่นอนครับ ผม ไม่ต้องกลัวนะครับ ผม น้ำดีน้ำแรงนะครับผมตัวนี้ก็เป็นชุดโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งให้ลูกค้านะครับ
ผมไม่ได้ยึด
อันนี้ขึ้นข้างบนเราก็ใส่ลูกลอยให้นะครับ แต่วันนี้เรา จะให้ดูแท้งน้ำเป็นละก่อนนะครับผม สวยงามมากนะครับ ผมแข็งแรงสวยงามไปแหละ นะครับทุกมุมทุกสัดส่วนนะครับโครงสร้างถักเหล็กเราได้มาตรฐานนะครับ ผมโดยช่างมืออาชีพเลยนะครับ
หักอยู่ก็8,000 กว่ายังเหลื
ทุกงานทุกสัดส่วนนะครับ ผม นะครับสวยงามแข็งแรง
พันทั้ง3 วันพัน3 วันพันเลย
ท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม 0922648862 นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ครับผมขอบคุณครับ